เมื่อพูดถึงดอกเบญจมาศหลายคนคงจะนึกถึงไม้ประดับที่มีสีสันสวยงามสำหรับประดับตกแต่งเป็นไม้ตัดดอกอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันเนื่องจากเป็นไม้ดอกที่มีรูปทรงสวยงามสีสันสดใสปลูกเลี้ยงง่ายและมีหลายพันธุ์ให้เลือก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าดอกเบญจมาศมีความสามารถสูงมากในการดูดสารพิษภายในอาคาร โดยศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหรือสวนสวรรค์สุพรรณบุรีมีการจัดแสดงในงานดอกเบญจมาศบานตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรเรียนรู้เพื่อหารายได้เสริมต่อไป ไปติดตามรายละเอียดจากคุณวาสนาใจกล้านักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกันค่ะ
ที่เรายืนอยู่ณจุดนี้คืองานเทศกาลดอกเบญจมาศบาน Chrysanthemum Bloom Festival นะคะ เราจัดงานตรงนี้เกิดขึ้นที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรีอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสำหรับเทศกาลดอกเบญจมาศบานนะคะ เราได้รวบรวมสายพันธุ์ดอกเบญจมาศมากกว่า เจ็ด สายพันธุ์ และมีมีพื้นที่ในนี้ประมาณ สาม งานด้วยกันนะคะ แล้วก็มีดอกเบญจมาศบานรวมกันถึง หนึ่งแสน ดอกด้วยกัน ในภายในงานนั้นเรามีดอกเบญจมาศแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มของไม้ตัดดอกนะคะ ซึ่งมีลักษณะของดอกที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ดอกจะไม่ดกมาก กลุ่มที่สองคือกลุ่มของไม้กระถาง ซึ่งจะให้ปริมาณดอกที่ค่อนข้างมาก มีลักษณะดอกเล็ก แต่มีสีสันของดอกมากมายด้วยกัน และกลุ่มที่สามคือเบญจมาศแคระนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของไม้เบญจมาศที่ค่อนข้างน่ารักนิดนึง ก็คือมีทั้งสีเหลืองและสีชมพู ซึ่งในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเบญจมาศกลุ่มใหม่ เบญจมาศกลุ่มแคระนะคะ ที่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ประชาชนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวทั่วไป รู้จักดอกเบญจมาศน้อยลงทุกวัน เนื่องจากผู้ผลิตดอกเบญจมาศมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยลง ทำให้เบญจมาศที่ออกสู่ท้องตลาด มีปริมาณที่น้อยลงทุกที จึงอยากจะส่งเสริมเกษตรกรให้มีการผลิตดอกเบญจมาศทั้งตัดดอกและไม้กระถางให้เพิ่มขึ้น จุดนี้นะคะจะเป็นจุดของการนำเสนอดอกเบญจมาศเป็นในรูปของ ก้านช่อดอกนะคะ ที่มีกิ่งก้านดอกเป็นลักษณะของเลขาคณิตไปตามมุมต่างๆ และบนบริเวณของดอกของแต่ละดอกนะคะ ของในช่อดอกนี้จะมีลักษณะของเบญจมาศหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์ ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความหลากหลายของสายพันธุ์เบญจมาศในกลุ่มของไม้กระถางนะคะทำให้ดอกเบญจมาศที่โชว์ตรงนี้มีความหลากหลายสีตั้งแต่สีแดงสีเหลืองสีชมพูสีม่วง แล้วก็สีส้มนะคะ นอกจากดอกเบญจมาศที่ได้ชมนับแสนดอกในบริเวณสวนแห่งนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ ต้นว่านหางช้างหรือต้นพิษหึงนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เราก็มาจัดแสดงโชว์ในบริเวณสวนแห่งนี้ เราก็ยังไม่ลืมในเรื่องของงานวิชาการของงานเทศกาลดอกเบญจมาศบานนะคะ บริเวณกำแพงด้านหลังสีเหลืองและก็สีชมพูที่เห็นนะคะ ทั้งหมดจะเป็นงานเกี่ยวกับความรู้ทางวิชาการในเกี่ยวกับเรื่องของเบญจมาศมีความเป็นมายังไง มีต้นกำเนิดอย่างไร มีจำนวนสายพันธุ์อะไรบ้าง มีแบ่งออกเป็นกี่ชนิดด้วยกัน และการดูแลรักษาการปลูกโรคแมลงต่างๆ ก็คือเราจะให้ความรู้ทางวิชาการไว้ในนี้ทั้งหมด ที่เรายืนอยู่ณจุดนี้นะคะ เป็นจุดสุดท้ายของสวนเราแล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นแกลเลอรี่เกี่ยวกับเทศกาลต่างๆ สิบ เทศกาลใน สิบสอง เดือนของเรานะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาจนถึงเดือนธันวาคม ก็จะมีเทศกาลต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมว่า แต่ในแต่ละเดือนเราจะมีเทศกาลอะไรบ้าง มีตัวไฮไลท์ในแต่ละเทศกาลอะไรบ้าง ก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานเทศกาลดอกเบญจมาศบานที่เราจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ และมีดอกเบญจมาศนับแสนดอกให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ตลอดทั้งเดือน มาเที่ยวงานของศูนย์เราที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรี อำเภออูทอง จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปเที่ยวชมดอกเบญจมาศบานที่สวนสวรรค์สุพรรณบุรีกันนะคะ สัจจาผู้วงถ่ายภาพ สมรรัตน์รุ่งมณี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี รายงาน